รวยอื้อแถมภักดีช่อง 7 สี ส่องความรวยอั้ม พัชราภา เพิ่งรู้ของธุรกิจนี้ ไม่ทำงานก็มีกินมีใช้ทั้งชาติ สมฉายาตัวแม่ทำแทนไม่ได้จริงๆ สำหรับอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ที่ถือได้ว่าเป็นนางเอกตัวแม่สุดฮอตของวงการบันเทิง ที่ยังไม่มีคนไหนมาเทียบหรือมาแทนได้ ปัจจุบันสาวอั้มยังเป็นนางเอกโลโก้ของช่อง 7 โดยมีการเปิดเผยข้อมูลว่าค่าสัญญา 20 ล้านบาทต่อปี หน้าที่ของอั้มคือขึ้นปกปฏิทินของช่องทุกปี ไม่ต้องแสดงละครก็ได้ ไม่ต้องมางานช่องก็ได้ นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์เลือกละคร เลือกพระเอก เลือกผู้จัดได้อีกด้วย แต่ห้ามไปออกรายการช่องอื่น ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว ตอนนี้อั้มยังมีอีกหลายธุรกิจทำควบคู่ไปด้วย โดยข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่ามีรายชื่ออั้ม พัชราภา นั่งกรรมการบริษัท 2 แห่ง รวย 1,000 ล้าน บริษัทวันสตาร์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ดำเนินธุรกิจจัดหานักแสดง นายแบบนางแบบ เพื่อการแสดงและถ่ายแบบโฆษณา บริษัทออรัมพัฒน์จำกัด ดำเนินธุรกิจการผลิตเครื่องหอม เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำ ธุรกิจโปรตีนเพอร์ลีนและลีนไลฟ์ ร่วมกับแบรนด์ปนัญชิตา ยังไม่รวมค่าตัวในวงการ 26 ปี จากละครหนังอีเวนต์โฆษณา และหุ้นอื่นๆ ในอสังหา เรียกได้ว่าระดับซุปตาอั้ม ไม่ต้องทำงานก็มีกินมีใช้อยู่ได้สบายๆทั้งชาติ ซึ่งหากใครได้ติดตามสาวอั้มบนอินสตาแกรมส่วนตัว @อ้ำ_พัชราภา ก็จะเห็นได้ว่าเธอเป็นดาราอีกคนที่รักในการดูแลสุขภาพ และก็ขยันออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ความหุ่นดีก็คือไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ มองมุมไหนก็เป๊ะไปทุกสัดส่วน และในช่วงเดือนมกราคมนี้ ภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย ก็กำลังจะจ่อฉายในโรงแล้วด้วย เรียกได้ว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันแบบสุดๆ สำหรับค่าตัวของอั้มก็ไม่เบาเลย สมกับเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงจริงๆ หากเธอรับเล่นละครจะเริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อตอน รับเล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ 15 ล้านบาทต่อชิ้น และออกงานอีเวนต์ 300,000 บาทต่อครั้ง